เอา บ่าวโพไซสิลาบเลียดหมูพี่น้อง
โอ้ ลาบเลียด
ข่อยเคยบอกหลายเทื่อแล้ว เรื่องข่อยเคยเตือนแล้วก็เคยแนะนำหลายเทื่อแล้ว โกมิดบ่มีฟังข่อยดอก ต่อไปนี้ข่อยสิเซาเว้าเรื่องหมู่นี้กับโกมิด ขอแค่ได้กินจังซี่นะ มันผิดแล้วแม่ใหญ่ทองวัน ข่อยพาลาวไปใช้หนี้เบิดของลาวแล้ว ก็คือจบแล้ว
เอาหนี้ของผู้นั้นบ่ของกูนี่เด้
เอาเจ้าก็มีคือกัน
ก็นำกันนั่นล่ะ เอี่ยวนำกันนั่นล่ะ
เอี่ยวกับมึงมื้อคืน ขอผู้ละขวด แต่ก่อนนี่ก็เช่นแต่ก่อนจะบ่มี อ้อมรับผิดชอบบ่หยังดอก
เดี๋ยวใส่นามสกุลชูแก้วกันตอนนี้
ว่าเจ้าเฮ็ดได้บ่หยัง
ซอยธรรมดา เฮาใส่ฟีลแบบลาบงัวเด้อ โพไซเด้อ คันสิลาบส้มก็แค่เอาบักนาวหรือบักเวอมาบีบใส่โลดน่ะนะ
ครับ
คันสิมักเอาส้มแบบเพิ่นเฮ็ดลาบงัว แบบยายกรเฮ็ดลาบงัวนะ
ครับ อันนี้เอาลาบขม
ขมคือสิส้ม ขมมันบ่มีแนวขมเด้ หาใบกะเดามาดูแจ้
แจ้ใบกะเดาน่ะไป
มันมีบ่ล่ะ
กับอันใบขี้ตูด ใบมะกรูด
โอ้ย ขี้ตูดไปเด็ดเอานี่ นี่ นี่ย่างไปนี่ เห็นมันนี่จับนี่
ข้อยบ่จักว่ามันบ้านข่อย
บ่ต้องเข้าซอยดอก
ข้อยบ่จักมันบ้านข่อย
หมอนี่ก็คือกันบาดนี้ บ่จักบ่อนบ้านข่อย หลับตาขับรถมาก็ถืก
แต่ของอีเย็นก็ได้ ของมีจำมันบ่ได้เข้ากำแพง
คันลาบหมูเพิ่นสิพิถีพิถันเด้พี่น้อง ผู้ใส่สังเกตโลดแบบว่ากูสิเฮ็ดกินแซ่บกูไปจังซี่นะ คันลาบหมู
อ้าว คันเฮ็ดบ่แซ่บสิเฮ็ดให้หยัง
ว่ากันพี่น้อง
ใบบักกูดบ่คือบ่อยากคนห้องได้จำยังเดียวนี่ ให้เย็นตั้ง
ทีมงานเฮาพี่น้อง FC ขอมาเฮาจัดให้ FC ขอมาเฮาจัดให้ แล้วก็ของมักปอบมิดอีก คือก็เป็นคันว่าเป็นหมูเพิ่นมักอยู่ เลียๆ กันเลือดกันเลือดนะ เพราะว่า
บ่เลย
มันย่าง
กินแท้เนาะ โกเม็ดละโกเม็ด เอิ้นโกซัก เอิ้นโก เอิ้นโกเบิดบ้านนี่
โกเบิดบ้าน
แต่อี
กิน ข่อยสิคุมกินมื้อนี้ คันข่อยอยู่นำเจ้าบ่ต้องห่วง คันข่อยบ่อยู่นั่นก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง
ฝันว่ากูสิผัดข้าว ข้าว ฝันว่าข้าวเหนียวบ่ได้หุง
คันบ่กินแล้วจับยัดเข้าโลด บ่ใส่อั่ว
กินบ่
อ่ะ
70
นี่แหละ ซอยรวม เพราะว่าเฮาล้างแล้ว ซอยรวม ลาบง่ายๆ ลาบง่ายๆ เฮาสิใส่บักเวอร์พี่น้อง เห็นบักเวอร์บ่ นี่ เป็นบักเวอร์ เป็นหน่วย นี่ โพไซบอกว่าขอลาบส้มซะว่าซั่น จัดไป บ่ให้เสียพี่น้องผม หนังล้วน ลาบ ถ้าผู้ใดว่าน้อยก็มาลองกินนำกันเบิ่ง เอิ้นหมู่มาจักสี่ห้าคนโลด ว่ามีว่าบ่เบิดก็แล้วกันนะ บ่มีไฟใดที่กินลาบงัวแล้วมันเบิดจักเทื่อ ลาบหมูเบิดจักเทื่อ คือโพไซเห็นว่ามันเบิดจักเทื่อบ่ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่แหม
โอ้ย ก็บ่เบิดแล้วนะ
กินมันก็กินได้ส่ำกินนั่นนะ
ใส่ผักเข้าไปเครื่องหม้อเดียว
อ่ะ เข้าหม้อข้าวก็ห้อมขึ้นไปคุ้มเอาเด้อกัว หม้อข้าวห้อมขึ้น เฮ็ดบ่ยากดอกโพไซ เหลือข้าวคั่วบ่ คั่วให้เราคั่วแล้วซะก่อน เอา โอ้ ไปคั่วพุ้นเด้ คั่ว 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 เออ เตาแก๊ส เตาแก๊ส ไปคั่ว
เตาแก๊ส ไปคั่วมาเดี๋ยวค่อยตำ เดี๋ยวค่อยซอยนี่ท่า
บ่มีเด้ข้าวคั่ว มีบักพริก มีพอได้ใส่ซื่อพริก
ว่ามื้อนี้คันตึงแหบ่ ไปตึงแหบ่ได้
เฮ็ดอีหยังนี่ บ่มีเฮ็ดหยัง
อันคั่วข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
นี่ละคั่วใหม่ๆ ลาบหมูคั่วข้าวคั่วใหม่ๆ พี่น้อง เอาคนลงไป
มันจังหอมครับ
อ๋อ จังหอมแม่นบ่
แม่น แต่ถ้าพี่มันหอมมือเฮา
อ๋อ ไปพี่น้อง ไปทางพี่ต่อ หม้อข้าวห้อมขึ้นนี่ล่ะ คันเฮ็ดกินง่ายพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นนึ่งข้าวเป่าไฟ บ่ว่าสิเฮ็ดเป็นลาบเลียด สบายพี่น้องผม ทีมงานเนาะครับเนาะ แก้ว โอ้ โพไซตั้งใจแฮงพี่น้อง แต่เก่าคันเป็นงัวนี่เพิ่นอื้อลือด้านลาดเด้ เพิ่นสิบ่พิถีพิถันปานนี้ คือย้อน FC อยากกินบ่เฮือก็เลยแบบว่าเอาเต็มๆ บ่ ลาบเลียดหมู FC ขอมาเฮาจัดให้อะ กับทีมงานเฮาเฮ็ดกินง่าย พระบ่ทันบิณฑบาตเฮากินเลย
เอาง่ายว่าเต็มใจ
ครับ คันพระคุณเจ้าเพิ่นย่างกายบิณฑบาตมา โพไซเอิ้นนี่เด้อ มาหลวงพี่ลาบเลียดหมูว่าซั่น <laughs> จักหน่อยก็ถวายกันก็ไปอุ่นหัวในวัดพุ้นล่ะ เดี๋ยวพาไป บ่ต้องห่วง
บ่ได้คนปานนั้นเด้อ
เออ พอดีสิคุยเรื่องงานกับโพไซนำพอดีเลย
ไปเฮ็ดงานจั่งใดบ่
มื้อนี้ไปบ่ได้แล้ว ไปอันแพร่เขานำเพิ่นมีก็มื้ออื่น
ไปแพร่เขาติ
มื้ออื่นเฮ็ดตัวให้ว่างแน่ล่ะโพไซ ไปกินก้อมกับคำตุ้ยสองคน
เดี๋ยวไปกินพุ่น อยู่ท่งพุ่น กินก้อม ยกแบบเก่าแล้วล่ะ
งานง่ายๆ บ่ได้ สองคนยกทับให้มันสูงขึ้นซื่อๆ เด้ มันบ่ได้ขาดเด้
เนี่ยต่ำ
อันนั่นบ่
คือเก่า
เออ ดินหม่องหั่นล่ะ ดินเก่าอยู่หั่น
โอ้ย ยามนี้
เราอยากให้ไอ้นี่ซื้อ คันโพไซบ่ไปสิเอิ้นตะเกือกไปแทน
คาราเราเด้
หืม กินไปแล้ว
ไปแล้ว
ยังอยู่ไปเที่ยวแม่นอยู่ข้าง
บ่ บ่ บ่เอาเลย บ่เอาดิ
โอ้
วันนี้ไปทำงานบ่
บ่ไปไสล่ะย่างนำนี่เนี่ย ข่อยสิไปไสนำดอนนี่ หาไม้มาสุมหน่อย
วนไปวนมาครับพี่น้องครับผม
เซ็นไปเซ็นมายังบ่นี่ล่ะ
หาหมู่หาพ่อบ่ได้
บินไปบ้านนกเจ้า
ข้าวคั่วตำใหม่ๆ ข้าวคั่วตำใหม่ๆ นั่นละ
ย่างก็ไปก็มานี่ หาข่อยหายาก หาง่ายเดียวข่อย
หาเงิน
งานนี่ดอก คนลึกลับเนาะ
บ่เข้าป่าพี่สาวไผก็อยู่
โอ้ ใส่ปลาแดกนำบ่ครับ ใส่ปลาแดกนำบ่ครับ
โอ้ บ่ต้องใส่
เอาแล้วแต่อยากใส่ก็ใส่ บ่ได้ว่า บ่มีแล้วแต่สูตรผู้ใส่เด้
เรื่องข้าว เรื่องข้าว มันบ่แม่นลาบงัว
สิใส่เข้าใหม่ๆ สิใส่เข้า
เสื้อเก่า เสื้อเก่าพันครับ
เอาคนแล้วบาดนี้พี่น้อง
เนี่ย
อันคันใส่เพี้ยหมูมันสิเป็นจังได๋คือลาบนะ
ฮะ
คันใส่เพี้ยหมูสิเป็นจังได๋บาด
มันจักแล้วมันเคย
โอ้ย จังว่าเด้อบาดว่าคันเคยกันนี่
มันสิบ่แม่นขมอำลำปานหยังบ่ โอ้ ครูบาแจ้มาอีกแล้วบาดนี้
เอาบังนี้ไปเลย
ของแท้
บังนี้ไปเลย บังหันบังน้อย บ่สะใจพี่แจ้
ก็เลยไปใหม่
พระคุณเจ้ามา พระคุณเจ้าก็บิณฑบาตกาย พี่น้องผมเอ้ย ไป
พี่อะ นิมนต์นะครับ
เฮาก็ เฮ้ย นิมนต์ นี่ ก็เว้าไปทั่วแล้ว บ่ใส่นิมนต์เพิ่นมาสิ นิมนต์หลวงพี่มากินลาบเลียดหมู โอ้ มึนเนาะพ่อใส่
คนดื้อคนมึน
คนดื้อคนมึน
คนดื้อคนมึนบ่อยู่กันไปดิครับ
มันถึงอยากอยู่ว่า
เด้อ
สิขึ้นเนี่ยอยู่
ว่าใส่สวมก่อนหนึ่งแล้วเนี่ยหั่น
สิขึ้นเนี่ยอยู่
บ่ได้เกี่ยวกับเขา
เนี่ยอยู่ล่ะ
กินสวมก่อนนอน
นี่ใส่อย่างนั้นน่ะคือว่าเงินออก คือได้แล้วเพิ่นใส่
เสียเราน่ะ
อันนี้เดียว
นี่จะใส่
แก่บ่ยากหรอกคันเงินมัน
โอ้ย เหลืออยู่เท่าน้ำลายไก่นี่มัน
อ่ะ ลาบส้มแม่นบ่
ชิมกันแม่นครับ
มีเท่าไหร่กินเท่านั้น เท่านั้นกินเนาะ
เอาบีบโลด บีบโลด
เดี๋ยวไปแม่นละติ เอามา มา เอานี่
เอ้ย กินเป็นตาย้านเด้อ
ครับ
เยอะอย่างยิ่งคืนอยู่
กินเป็นตาย้านเด้อ ลาบส้มแม่นบ่ จัดไป ลาบเลียดหมูลาบส้ม แจกข้าวไป
ก้อยหมูซะ
ขาดบ่ได้ดีครับอันนี้
ขาดบ่ได้
นี่แหละเขาว่าสารคามน้ำบ่ต้อง
สารคามน้ำ
น้ำบ่ต้องเนี่ย
ว่าบ้าวแดงก็ว่า
บ่ต้องนี่ลีนนะครับ
น้ำบ่ต้องเลยเราไปเที่ยวๆเลยสารคาม
โอ้ ได้เลียดอีกจักสองสามถุงเป็นจังได๋ คือแดงซ้ำนี่พอดีแล้ว
พอดี
บ่ โอ้ ลาบส้มต้องก้อย ก้อยส้มเนาะ ใส่เลียดให้มันเพิ่มสีสันซื่อๆ แม่นบ่ผู้ใส่
แม่น ให้มันมีสีสันจักหน่อยนะ
ผมให้ไปจ่ายเพิ่นจักหน่อย
เดี๋ยวสิ
เออ ไปให้เราดอก
ให้อยู่นะเพิ่นรับปากเพิ่นเอาดิ
พี่น้องครับ โอ้ย แซ่บบ่
มันบ่คาคอบ่วะ มันก็มันสิสดเต็มทัพพีเต็มใดปานมันบ่คาคอบ่วะ
โอ้ มันไม่เงี้ยเดี๋ยว
เอามาพักนี่เลย
ใส่บักเวอร์เข้าไปอีก โพใส่ว่า
อ่ะ
ว่าได้จากศาลาเพิ่นมาสิมาขอเขา
ขาดอันใดอีกวะ
เอาเสียมือเลย
เว้ย แซ่บแล้ว เอาซิมเบิ่ง ซิมเนี่ยจ้ะ
ครับนี่ไง
มากินเข้าไป เป็นจังไดครับ
แซ่บ
ขาดหยัง ขาดหยัง แซ่บแล้วบ่
ขาดผัก
ขาดผัก
เพราะว่าพักมาให้ใส่ดินน่ะ อันนี้ให้ไรให้โล
เอาคนเข้าไป นั่น FC ขอมาไปยังเฮาสิจัดให้บ่ได้ ลาบเลียดหมูดิบอะ สดๆ
กินให้บ่ได้แกะ
ขั่วใหม่ๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะ ตักใส่จานไป จ่งไว้อ้ายขั่วนี่เลยจักหน่อย
ได้
ขั่วกินกับแม่ทองวันจักหน่อย
นะ เอายาทางวันแล้วกันนี่นะ
ก็กินได้บ่บุญเผ็ด
ผมเอาอีกเรื่องคำเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวจ้องไว้ให้นี่
เอา ว่าง เอาหม้อลงให้แน่ครับตุ้ย
ว้าว
แม่นแล้วครับ
เราน่าจะ
เฮ้ย บ่เกี่ยวมันแตก
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ว่ามันเด่น มันเด่น มันเด่น มันแตกยัง
บ่
เห็นเราอยู่ตัว
นี่
ว่าความบ่ว่าลาบหมู
ครับผม
เดี๋ยวก็เบิดดอก
แม่นความบักตุ้ยนะ <laughs> เบิดเดียวครับ
ใช่ว่าข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แต่เหมือนกันเนาะ
ระเบิด
ไปจ้า
ขั่วนำพี่น้องผม
นี่ข่อยอ้อมบ้านอยู่
ใช่มีอะไรก็มีอะไรยังมีอะไร
ไปจ่ายมันต้นขวางหมด
ใส่เลย
จากน้ำเด้อ
แม่นน่ะ มันก็
พูดเครดิตไทยเครดิต
300-400 กูน้องกัน
แม่นความโพไซนั่นล่ะ
จะน้อยเถอะหนังยังน้อยมันบ่ได้มีไข่เราเนาะมันยาก
บ่ยาก บ่ยาก แม่นความคำตุ้ยบ่ยาก เอาขั่วนำพี่น้องทั้งสุกทั้งดิบนั่นล่ะ
บ่ได้เรียก เจ้ามีสิทธิ์ ตัวผู้อื่นบ่ได้เรียก
อยากเราเนี่ยมัน
โอ้ อยากกระซื้อแล้วก็ซื้อว่าได้กินแล้ว
ขอใส่บ่ทันได้เงินพอบาท
ตอน
เดี๋ยว 3 4 5
ยังไง เดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวไม่ยากหรอก
ง่ายกว่าหมู่แม่นบักแก่นั่นล่ะ
เขาจะบ่มีมันยากนี่ว่าแต่แก่บ่ดี
ว่าแต่แก่บ่ดี
เออ มันยังกินบ่เบิดเลย เออ มันแล้วได้ดิ
นี่ล่ะ
แล้วงานมีเงินกันจะเสียกัน เสียกัน
เอา
มีงานมีเงินไหม
มาได้ มาได้ บ่มากินเบิดก่อนนี่
เอาไปเอาเขาเอาดิ
มันเบิดแท้ มันกินผู้เดียวเบิ่งทีละแต่ละคำพี่น้อง สดเข้าไปแล้วเครื่องจาน เอากินลาบแซ่บๆ เฮ็ดเองกินเอง เอา FC ขอมาเฮาจัดให้เนาะครับเนาะ กับลาบเลียดหมู
เองเองนั่งเลี้ยงพ่อ
อุ้ย หอมบักนาวครับพี่น้อง
กินข้าวกับยาสูบก็ลองเบิ่งเถอะนะ ว่ามันเป็นหยังก็ได้
ครับ ครับ
ตามกำลังของนะ เบิดมันนิมิต
อืม ฮะ เป็นหยัง
บ่ฟังความ
เจ้าคือกันน่ะ สิเว้าหลาย
กินจักหน่อยแล้วก็โอนดอกเสียนี่
เนอะ
เทกิน เทกินรถโพไซนะ
ว้าย ไปบ่ได้หยานี่
อันนี้เป็นสุก อันนี้เป็นสุก
โอ้ย สุกแล้วมันนี่ เพียง
โอ้ย แล้วตอนมันจะไปบอกกับมัน เจ้าบอก เขาถ่ายคลิป มันถ่ายคลิปหรอก มันจะว่ากินข้าวครับผม ได้ยินข้าวครับผม
กิ่งไว้กิ่งมา
เอากินให้ลูกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันดู เอานี่คำเขา
คำใหญ่ก็เจ็บแขว เอา
เนี่ย
เครื่องก็ได้
โทษแต่คำเขาคำใหญ่
มันรอนะ
มันแม่เราบ่ได้ยำเนาะ
ลาบแล้วก็กินพี่น้องผม เป็นไงครับ รสชาติเฮ็ดเองกินเองแซ่บบ่
เอาเลย แซ่บ พ่อ แกะ
ไหนชิมนำเนี่ย
มันฮ้อนนี่ระวังเด้อ
อ๋อ
เดี๋ยวมันฮ้อน ฮ้อนปาก ครับ พี่น้อง
ครับอยู่ ครับอยู่ ครับอยู่
เอาหันกล้าสดเนาะ สดเนาะ แค่นี้สิตักผมไม่ได้มาบีบใส่วะ
ใช่ป่ะครับ มันไปเต้นมา มาอ้างซื้อไปก็ตายพอดีตัวกันแนวเนี่ย
<laughs>
โอ้
ไอ้บอกดิ
ไม่บอกมันจักเดียว ไม่บอกเจ้า
เจ๊หาปันผู้นี้แม่เย็น
บ่ได้บอก
เสียแล้วไม่ใช่ว่าบอกอยู่เห็นบ่
แล้วเว้าของเราดิเย็น
น้ำมันจะหมดแก่
อยู่เด้อ อยู่เด้อ
โอ้ย ยังสั่งเนี่ยบ่อ้างชื่อคนดิ
ว่า
บ่อ้างพ่ออ้างแม่เสียดิ ผู้อื่นสร้างเดี๋ยวจะบ่ว่า ว่าพี่น้องครับผม
เดี๋ยวหน้าไปแลกกินก็บ่ไปเนี่ย
มากินข้าว
เนาะ หัวเนาะ ทำด้วย
มากินข้าวอ่ะ ลาบหมูครับ พี่น้องครับผม
เนาะ
เอาด้วย
บ่กินกับว่า
เอาเป็ดก็ได้
บ่ได้ว่าหยัง
เอาเป็ดก็ได้
ไป ขอขยายเพิ่นก่อน เปิดไว้ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ เอา เข้ามา เข้ามา เข้ามานะ
เปิดฝา
แก่นะ
เอา พ่อใส่ลิ้น ลิ้น ลิ้นให้ครูบาแก่
ครูบาแก่บ่
บ่
มีอยู่ 20 บาท
ครูบาตุ้ย
มา มา นี่บ่มีสั่งดอก
กิน เอาห่วย
ขวามันใหญ่อีกอยู่นี่
กินลงไป
อ๋อ บอกเจ้าขวาอีก เจ้าบอก บ่รู้
โย อยู่ซื่อๆ แต่ทางเทิงนี่นะ
คันว่าโยใครอยู่
ย่านแต่เราเบิดนี่ก็ได้
นี่เราว่าจี
เออ
เดี๋ยวที่ส่งไปอุบลเนี่ยไปอันซิมเหล้าโดยเฉพาะ
ใจฟ้าแล้ว
เพียงแต่ตัวว่าอ๋อ
กินข้าวครับ
เอาจัดไป
ให้อีกนะครับไอ้
เอามาอีก เอามา มา มา
มา
จัดให้
กูว่ามันสิถึงอยู่นี่
ถึงนี่
เรียบร้อย
อ่ะ จัดไป
บ่เยี่ยมจักคำบ่เยี่ยมแซ่บอยู่ บ่ใส่ลาบแซ่บอยู่
ค่อยกินหมู คือว่า
มักแต่ซี้นงัว
ขอบคุณครับไปครับ
ครับผม
อยู่มาดู
ปีวันออกไป ที่นี่ เอ้ย
นมออกมาให้ก็บ่กิน
แต่
โรงเรียน กินแต่เหล้า
เรามักแต่นมจากเต้า
เมนูหยังมันต้มอึ่งบ่ คือมันนั่นติ
เอ้ย จังได๋สิได้อึ่งฮะ
ไม่มียามนี้มีเสื้อบ่ เสื้อไหนมีเลย
จังบ้านเนี่ย
มีเด้อไอ้
ฝนตกสิมี
ฝนบ่ตก
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
มื้อนี้เพิ่นสิไปแพร่เขาดิ คำตุ้ย ไปบ่เฮา
แพ้เขาเนี่ยมื้อนี้ ไปเนี่ย
ไปหลายบ้านแล้ว รถสองสามคันพุ้นแล้ว
สามแถวมันเดี๋ยวสิเป็นไง
นี่ลุงแหวงประกาศอยู่เนี่ยเหมือนกัน
ไปแพร่เขา แม่นเคยไปอยู่ดิแต่กี้ แพร่เขา ได้ไปอยู่ ประสบการณ์ที่ดีมาก ตอนนั้นบ่ทันได้เฮ็ดคลิป
ป้าบ้านเฮา
ข้าวสารอาหารแห้ง
บ่คุ้มดาไปนำกันเบิดได้ถูกคุ้มมันกำจับกันพุ่นดอก
นี่เม็ด นี่เม็ดแล้ว
บ่ไปข้าหม้อหรอ
ป้าได้มาใหญ่ แล้วอันนี่อยู่เว้ย นี่เม็ดแล้วอัน
โอ้ย ยัง 5 บาทอยู่ตัวนี้
มีแห้งยกกระสอบเขาอยู่เว้ย
บ่มีปัญญา
นี่ก็ขวดเราด้วยนี่
แล้ว
ว้าย ยังร้อยหนึ่งผุนตัวนี้
เก็บไปใส่รถ เดี๋ยวก็เก็บไปใส่เจ้าของ
เก็บไปใส่ถุงเจ้าของ มันเหี่ยทิ่ม
แค่นี้
ใจแล้วมันยังเหลือร้อยหนึ่งยังไข่อยู่
อยู่ดิ
บ่อ้อมทีบดอก
ไปกดมาแต่ตี 3 พุ่น
มันไข่อยู่ผู้กดได้
มันออกเที่ยงคืนบ่แม่นบ่เงิน หลังเที่ยงคืนมันออกเลยเด้
แม่นอยู่ครับ
เขาให้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ครับพี่น้องครับผม
พออิ่ม
ครับผม
ทีมงานกินต่อไป แซ่บดีพี่น้องมา เอฟซีขอมาเฮาจัดให้ ลาบเลียดหมูดิบ
โอ้ยครับ
กับทีมงานเฮา บ่สิเป็น
กินบ่ได้
ผู้การแก้ น้องคำตุ้ย แล้วก็กัวเมียด
คำแก้
สดใจ
โคตรใช่โคตรกินจับทำคลิป เพราะว่าบ่ขอเสียงดอก
บ้านเฮานี่แนวกินดี
ไว้
ดีครับแบบนี้แหละ
ก็กินนำกันทุกคนนะพี่น้องครับผม คล้ายๆ โฮมตุ้ม
โฮมตุ้มหรือตุ้มโฮมเนี่ย
บ่จัก ตุ้มโฮมแก้ว กลับ อย่ากลับ
คำนะ อ้ายเรา
บ่กลับคำ หมายถึงว่า ตุ้มโฮม โฮมตุ้ม
ตุ้มโฮม
เอาแล้วจะแปลวดิบัดนี้
บู๊ย ก็ไม่เห็นเขาหลายเลย แล้วก็นอกอย่างนี้เนาะเฮ้ย
บ่ตุ้ม
โอ้ ว้าว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หัวนี่
เบรกเศร้านี่ เบรกเป็นไฟเนาะ
ดึกมันไปมาแล้ว เตรียมแก้วอ้ายเนี่ย
มาไปแก้เลย ให้อีแม่เราเลยเด้อ
มา
ได้ตั้งใจ
เอาเลย ว่าผมก็เป็นนี่เขากินนี่
ครับ หมอปลาครับผม
เดี๋ยวไปแก้ให้ครับ ผมเอาไปให้ละดิมื้อเช้า
เออ ก็มีคือกินยากนะ กูกุ้มกวนกันนะ เอาไป อ้าปาก อ้าปาก
กูแซ่บลิ้นกู
แต่บ่กินเหล้าก็เอากากอยู่ผู้เดียวอยู่ แต่กินเหล้าก็ไม่ดีพวกความผู้เดียว
เอา
แต่ว่ากินก็
อ้าปาก
เอาไทยเขียว แซ่บลิ้น แซ่บลิ้น อะไรเงี้ย
เนี่ยเป็นข้ออ้าง
บ่ บ่
แถวอ่ะ
บักตับดิบอยู่นำกลางป่าคือไปกินดีตาย
บ่แท้แหละ บ่มัก บ่ บ่หลาย
นี่เขาก็ยากกันไป
บักใดเนาะมาท่วงว่า
ไปเที่ยง
แล้วเราเป็นไงเนาะ
บ่จัก บ่ บ่ไป
แม่นบ่
เฮาเว้าแล้วก็ว่าบ่แม่น
แม่น เอาจริงนั่น
เราดินี่ เอาไว้
เราย่านบ่ได้กิน
ว่าตั๋ว
มึงใส่ขี้
ว่าตั๋วก็ว่า
บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว บ่ตั๋ว
เรื่องกินมันบ่บ่เลย
แต่ว่าความจริงบ่เชื่อ แต่ว่าหันว่า
แซ่บบ่ลูกพี่
ตั๋วนี่
ครับ
เชื่อแล้วครับ
เอ้า อ้าปากให้แน่ได้บ่ยัน สู้หมูดิบบ่ได้จักอย่างหรอก
ดังทั่วโลกคนนี้ว่าธรรมดาดิ
สู้หมูดิบบ่ได้จักอย่าง
บ่เจ็บลิ้นนะบ่
นั่น
แซ่บบ่ครับอ้าย
เอาลองมึงครับ
ว่าแซ่บไปแซ่บมัน
แซ่บ
กินคนละอย่าง กินสุดยอดเลย บ่ยังย่างหรอกนะ
ลิ้นดังทั่วโลกนี่ว่าธรรมดาเลยครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้า จัดให้เราเด้อ เอฟซีที่ขอมาลาบเลียดหมูดิบ จวดจัดไป
เอามาให้เด้อ
ครับ
กันกู เอายังทางแล้ว
ไปเลี้ยงยุง
บ่จัก
แบบบักจกไปฟังพร้อม ไม่ยังว่ามันว่า จวดจัดไป
ว่าเอารถจกไปขุดรถเลยอ่ะ
ฮะ
รถจกไปขุดรถเลยอ่ะ
ฟังแบบนี่เห็นปะ ฟังแบบดิบๆ เลย
ใส่หน้า
เอาเด็ดจะผิดกฎหมาย
นี่ก็ถิ่มลงรถเลยอ่ะ
เอาเด็ดเด็ดจะผิดกฎหมายพ่อ เขาเมียที่เมียแล้วบ่ว่าผู้อื่นบ่ซื้อดอก
โอ้ย เขาก็มัน
มาบ่ว่าถ้าบอก
ข้อยดูเขาก็ดีเขามัน
ดู